สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวัดขา SCR นะครับ สีดำจะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนสีแดงจะเป็นขั้วลบนะครับ <coughs> ตอนนี้เรามาจะแตะหากันนะครับว่า เข็มขึ้นไหมนะครับ เนี่ยถ้าเข็มขึ้นนะครับ ถ้าเข็มขึ้นสีดำจะเป็นเกตนะครับ ส่วนสีแดงจะเป็นแคโทดนะครับ ต่อไปเราก็จะมาหาแอนโนดนะครับ